ยาต้านความแก่จากวายแดงน่าสนใจนะคะลองดูนะคะประเที่ยงเกฤดค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารังกาะเป็นสารที่สกัดได้จากวายแดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดไม่ใช่ว่าหมกกับบ้านเือจะดีกว่าไม้ใช่ค่ะเขาสกัดมาอีกทีหนึ่งนะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปี ในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสารเวสเวลาทรอลค่ะซึ่งพบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเรง็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทำง,งานดีขึ้นซึ่งโปรตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสก,กัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆทั้งที่เป็นมะเรง็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ พบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาเวิร์นะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงที่สำคัญอาโปรตีน s i r t 1เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่า ก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้นจากสารตัวการที่พบในวายแดงด้วยเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในขณะนี้ยังไม่มีการคิดค้นยาต้านความแก่ขึ้นมาโดยเฉพาะจากสารตัวนี้นะคะแค่คนพบแล้วจะต้องต่อยอดต่อไปค่ะสั่งมาสักห้าหกเม็ดมอบให้กุฎิกราชแล้วก็ผมด้วยไม่รู้ช้าเปล่หนคะนั่นเดี๋ยวน้จะทนหรือเปล่าค่ะ